ณวัฒน์ อิสรไกรศีลต้องเข้าห้องให้ออกซิเจนความดันสูงหลังเชื้อโควิดลงปอด จากกรณีที่พิธีกรคนดังณวัฒน์ อิสรไกรศีลติดเชื้อโควิดจนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ซึ่งอาการของณวัฒน์นั้นหนักไม่สามารถนอนหงายได้ต้องนอนคว่ำหน้าตลอดเนื่องจากมีเชื้อลงปอด แต่ช่วงที่เข้ารับการรักษาใหม่ๆเกิดดราม่ามากมาย ทั้งเรื่องติดเชื้อจากที่ไหนกันแน่ ใช่ติดจากเวทีมิสแกรนด์สมุทรสาครหรือเปล่า จนน้ำพัชรพร จันประดิษฐ์ออกมายืนยันว่าณวัฒน์ไม่ได้ติดจากเวทีมิสแกรนด์สมุทรสาครเนื่องจากเป็นคนละสายพันธุ์กัน ล่าสุดในวันที่ 11 กรกฎาคม เฟซบุ๊กณวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพสวมเครื่องช่วยหายใจ โดยน้ำพัชรพร แคปชั่นว่า ภาพเมื่อ 3 วัน ก่อนที่จะเข้าห้องออกซิเจนความดันสูง มีอะไรฝากกำลังใจไว้ที่เพจเท่านั้น น้ำขออนุญาตไม่ตอบเรื่องอาการตามคำแนะนำแพทย์ ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ขอให้คุณณวัฒน์หายและแข็งแรงไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ